สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรามาดูทางด้านประวัติของพี่น้อยวงพรูนะครับ พี่น้อยวงพรูเนี่ยเป็นนักร้องขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 และยังเป็นนักแสดงที่มีฝีมือยอดเยี่ยม เชื่อว่าวัยรุ่นยุค 90 เนี่ยคงต้องรู้จัก และเคยร้องเคยเต้น เคยอินกับเพลงของพี่น้อยกันมาบ้างแล้ว แต่ถ้าคิดว่าผลงานของเขาเนี่ยมีแค่เพลงเพราะๆก็คิดผิดเสียแล้วนะครับ เพราะว่าพี่น้อยวงพรูเนี่ยยังยืนหนึ่งในเรื่องการแสดง การเข้าถึงและการถ่ายทอดบทบาทตัวละครที่ได้รับออกมาอย่างสมจริงด้วย จนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักร้องเพียงไม่กี่คนนะครับที่ได้รางวัลอันทรงเกียรติทางการแสดงอย่างสุพรรณหงส์พี่น้อยวงพรูเนี่ยเป็นนักร้องนำวงพรูและเป็นนักแสดงชายลูกครึ่งไทยอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พศ 2513 เป็นลูกชายคนแรกของมิสเตอร์เทเรนเอส เครปกับคุณกมลาสุโกศล มีพี่น้องทั้งหมด 4 คนนะครับ ได้แก่คุณมาริสาสุโกศลเครป ดารณีสุโกศลเครป และสุกี้กมลสุโกศลเครป ผู้ก่อตั้งค่ายเพลงเบเกอรี่มิวสิกค่าย Love Is และวงพรูนะครับ เราเห็นว่าน้อยวงพรูเนี่ยเป็นนักร้อง แต่ที่จริงแล้วเนี่ยน้อยเรียนจบปริญญาตรีทางด้านการแสดงจากวิทยาลัยสเตลล่าเอดเลอร์และปริญญาตรีมนุษยวิทยาจาก Boston University ด้วย น้อยเริ่มต้นชีวิตในฐานะนักแสดงตามเวทีและสถานที่เล็กๆในนิวยอร์กพร้อมๆกับการเรียนการแสดงควบคู่กับการทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารไปด้วยนะครับ ช่วงวัยรุ่นของพี่น้อยเนี่ยก็ถือว่าผ่านอะไรมาไม่น้อยนะครับ ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราอะไรเลย พี่น้อยเริ่มมีผลงานการแสดงในประเทศไทยครั้งแรกกับการเป็นนักแสดงนำในหนังเรื่องคนกลับหมา ซึ่งเป็นหนังที่ถูกห้ามฉายในประเทศไทย เรื่องนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ สงสัยต้องไปหาดูแล้ว ส่วนเรื่องชีวิตครอบครัวนั้นน้อยวงพรูสมรสกับนางเมลานีสุโกศลแครปลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษ คุณครูโรงเรียนนานาชาติ และมีลูกด้วยกัน2คนก็คือน้องฟินและน้องโรซี่ น้อยวงพรูกับผลงานเพลงนะครับในปีพ.ศ. 2544 ทั้งน้อยและก็ซูกี้รวมเพื่อนอีก2คนก็คือยอดเถายอดยิ่งและคณิยานจันทรามา ได้ฟอร์มวงดนตรีชื่อพลู ซึ่งน้อยเนี่ยรับหน้าที่เป็นนักร้องนำ โดยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของวงพลูก็คือมีอิสระทางความคิดที่สมาชิกแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการสื่อสารความคิดของตัวเองสู่สาธารณะอย่างมีอิสระเสรี และเอกลักษณ์ที่สำคัญของวงพลูอีกอย่างหนึ่งก็คือลีลาการแสดงบนเวทีของวงพลู ซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญกันมากในวงการเพลง โดยเฉพาะกับนักร้องนำอย่างน้อยนะครับ ซึ่งมักจะประยุกต์การเต้นแบบประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแจ๊สหรือบัลเล่ต์เข้ามาไว้ในบทเพลง ทำให้การแสดงโชว์ของพลูในแต่ละครั้งเนี่ยมีผู้เข้าชมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว วงพลูมีผลงานเพลงออกมา 3 อัลบั้มด้วยกันนะครับ ได้แก่พลูในปี 2544 พลู SE Special Edition ปี 2544 ด้วยเช่นกัน และ Zero ปี 2548 รวมถึงมีผลงาน EP และซิงเกิลอีก 3 ชิ้นได้แก่ Romeo and Juliet ปี 2544 รักเธอจนจบชีวิตปี 2545 และพลู DS ปี 2548 ก่อนที่วงจะยุบในปี 2549 น้อยวงพรูกับผลงานการแสดงนะครับ น้อยเนี่ยมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ไทยอย่างคนกราบหมาปี 2539 หัวใจทรนงปี 2547 ทวารยังหวานอยู่ปี 2547 ด้วยเช่นกัน และ 13 เกมสยองปี 2549 ซึ่งจากเรื่อง 13 เกมสยองนี่เนี่ยทำให้น้อยได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ประจำปี 2549 มาครอง โดยหลังจากนั้นน้อยวงพรูก็ฝากผลงานการแสดงในภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง และในปี 2559 เขาก็ได้รับรางวัลสุพรรณหงส์สาขานักแสดงชายสมทบยอดเยี่ยม จากการรับบทเป็นอันฮาวียารู คู่ปรับของท่านขุนพันธ์ในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์อีกด้วยนะครับ และก็มีผลงานหนังล่าสุดอย่างแสงกระสือในปี 2566 นี่เอง และยังมีอีกเรื่องที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องอันธพาลที่แสดงคู่กับเต๋าสมชาย ก็เป็นอีกเรื่องที่พี่น้อยเข้าถึงบทและถ่ายทอดออกมาได้น่าสนใจมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านผลงานภาพยนตร์นะครับ พี่น้อยได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ประจำปี 2549 จากเรื่อง 13 เกมสยอง และรางวัลนักแสดงชายสมทบยอดเยี่ยม รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ประจำปี 2559 จากเรื่องขุนพันธ์นอกจากน้อยวงพรูจะเป็นนักร้องนักแสดงแล้ว เขายังมีอีกหนึ่งบทบาทในฐานะนักธุรกิจ ก็คือเป็นผู้บริหารกิจการโรงแรมเดอะสยามริมแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพ น้อยวงพรูถือว่าเป็นเพชรเม็ดงามทั้งในวงการเพลงและวงการบันเทิง เจ้าของเสียงที่มีเสน่ห์กับ performance ระดับเทพ รวมถึงฝีไม้ลายมือที่ฝากไว้ในหนังดีๆ การันตีด้วยรางวัลคุณภาพมากมาย แม้ตอนนี้เขาจะหันหลังให้กับเส้นทางสายดนตรีแล้ว แถมงานแสดงก็มีแค่ประปราย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินชื่อของน้อยวงพรูก็รับประกันได้เลยนะครับว่าผลงานที่ออกมาสู่สายตาประชาชนนั้นคุณภาพของแท้แน่นอน และนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดของพี่น้อยวงพรูนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับ